ว่าการไปซื้อที่ฝรั่งเศสอะมันอาจจะเป็น shop เดียวในโลกที่ you ไปแล้ว you ไม่ต้องทำยอดไม่ต้องซื้อของพ่วง แต่ถ้า you มา on holiday อะมัน stressful แล้วมันจะทำให้ทริปของ you อะล่ม มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะ เขาไม่ไปบวกกัน สามสี่ เท่าหรอก you ก็นับบนในนี้แล้วกันบน YouTube เอาละกันว่ายูทูบเบอร์กี่คนที่เขาไปแล้วแบบเป็น first time ที่เขาได้ experience น่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ ปัวปะ <laughs> ก็วันนี้นะครับได้อานิสงส์มา unboxing พอดี อืม มี ตัวที่แบบว่า super rare นะ ถ้าใครเป็นแฟน Hermès อะต้องเข้ามาดูเพราะว่ามันปัวมันจึ้งมากจริงๆนะคะ ก็ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ที่เมืองไทยก็ไม่ค่อยจะดีเลยเอ็ดก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ทำให้เพื่อนๆนะแบบเออเหมือนสร้างพลังบวก หรือว่าทำให้เพื่อนๆยิ้มนะ เป็นส่วนหนึ่งไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ใครที่ประสบปัญหาว่าเป็นทุกคนไม่มากก็น้อยนะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ก็ไปดู unboxing กันเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยคิดว่าถ้าแกะออกมาเพื่อนๆอาจจะต้องน่าจะต้องกรี๊ดเลย เพราะว่ามันแบบ คือฉันเห็นแล้วฉันยังอืมเลยอะ เริ่มตัวแรกก่อนกล่องเล็กๆ อ่ะให้เดาสิบวิ การแกะกล่องของเอสก็อันนี้มันแกะแล้วนะครับ แต่เอส repackaging ใหม่พอเอสรู้สึกว่าเพื่อนๆอ่ะชอบให้เราแกะกล่องนะริบบิ้นเนาะ ไปดูกันเลยรีวิวอู้เอ้า โอเค เห็นแล้วแหละเนาะ Hermeskelly Wallet to go นะครับ ก็ หน้าตาเหมือน Kelly Wallet ปกตินะ สีดำหนัง Epsom หอมมาก เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลยว่ามันยังไงนะ นี่ก็ ของ Hermès เนี่ยถือว่าใช้ยากนะ Kelly เวลาเปิดปิดอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราปิดไอ้ตัวเนี้ยตลอดเวลา แต่ถ้าใช้บ่อยๆมันก็ชินแหละ แต่ตอนแรกอ่ะคือเอสคิดว่าก่อนตอนที่ไอ้ Kelly Wallet ออกมาตอนแรกอ่ะเอสคิดว่า เอสอ่ะจะไปซื้อ wallet ธรรมดาแล้วเอามาใส่สายเอง เพราะว่าคิดว่า wallet ธรรมดามันราคาถูกกว่า Kelly to go เยอะมาก แล้วมันก็เดินเข้าไปซื้อได้เลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องทำยงทำยอดอะไร แต่ว่า Kelly Wallet to go อ่ะก็หายากพอสมควรนะ แต่ว่าไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าก็คือต้องทำยอดเล็กน้อยอะไรเงี้ย แต่เอสอะไม่รู้ว่าข้างในมันไม่เหมือนกัน เขาจะทำไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นกว่ากระเป๋าตังค์ปกติ แล้วช่องข้างในมันก็ไม่เหมือนกัน คือมันจะใส่ของเห็นปะดูข้างดูข้างๆปะเออ มันจะเหมือนคล้ายๆ wallet on chain อะแต่ตัวนี้ยังไงก็คิดว่าน่าจะใส่ของได้น้อยกว่า wallet on chain พอสมควรนะ เพราะว่า Wallet on Chain ตัวข้างล่างเนี้ยมันจะแบะออกได้อ้วนมากเลย แต่นี่มันก็แบะออกได้เยอะนะ เห็นปะ แล้วช่องข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้ มีช่องใส่เหมือนใส่บัตรปะสองช่อง อย่างนี้เห็นปะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรข้างหลังจะเป็นช่องเล็กนะครับ เห็นปะสองช่อง แล้วก็ตัวซิปก็เป็นเหมือน ล็อกอะเออ ซิปรุ่นปืนรุ่นเปิดเนี่ยนะครับ อืม งาน Hermès ก็ สายที่เขาให้มาค่อนข้างจะสายยาวนะ เราเอสจะลองทำ What Fit ให้ดูว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะครับ ว่าเออไอตัวเนี้ยจริงๆ คือขนาดมันพอๆกับตัว Kelly Wallet เลย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเขา redesign มาให้มันสามารถใส่ของได้เยอะขึ้น Dust Bag ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ สายมันเป็นอย่างนี้ เห็นปะเราก็ เป็นอย่างนี้ ถ้าเป็น wallet ธรรมดามันจะไม่มีใส่สายแป๊กๆ ซึ่ง แต่ว่าซื้อมาใหม่มันจะแข็งมากเห็นปะเราก็ปิด สายยาวเลยนะครับ แบบสะพาย cross body เดี๋ยวเอจะสะพายในกระจกให้ดูด้วยว่า เนี่ยสมมุติเอสเป็นคนค่อนข้างสูงนะ เกือบร้อยแปดสิบมันก็ตกลงมาช่วงเอว คือสำหรับหุ่นเอสอะเอสว่ามันพอดีเลยนะ แต่สำหรับผู้หญิงที่ตัวไม่ได้สูงมากเอสอาจว่าสายมันจะยาวไปนิดนึง ปัญหาของ Hermès คือไอตัวสายอะมันปรับไม่ได้เนาะมันก็ สำหรับบางคนอาจจะแองอยนิดนึงนะ ถ้าถือเป็นคลัตช์จริงๆไปกินดินเนอร์อย่างเงี้ยถือเป็นคลัตช์ใบเดียวก็สวยแล้วนะ แล้วราคามันไม่ได้แพงมากตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ยูโรนะ แต่ว่าเดินเข้าไปคิดว่าเข้าไปซื้อเลยไม่น่าจะได้ เพราะว่าเออมันมันก็เป็นอะไรที่ขึ้นคำว่า Kelly มันก็หายากหมดแหละเนาะ
ขออภัยในความรกของห้องนะครับ ก็ นี่เห็นป่ะ S สูง ร้อยเจ็ดสิบแปด หนักประมาณ หกสิบแปด เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้เนาะมันก็เห็นป่ะ ขนาดมันสำหรับตัว S นะ มันพอดีมาก แต่ถ้าสำหรับเพื่อนที่ไม่ได้สูงมาก เอสว่ามันอาจจะ มีปัญหานิดนึง เพราะว่าสายมันปรับไม่ได้เนาะหลับ Walk กับไอตัว Kelly to go นะ เห็นปะ Kelly to go มันจะ มันจะยาวกว่าประมาณเซนกว่าเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นปะ แต่ว่าไอ้มันเป็นปัญหาตรงที่ด้านข้างนี่แหละ คือ Walk อะ Walk เขาสามารถแบบ ขยายได้เยอะอะ ในขณะที่ Kelly to go เนี้ยมันขยายได้ไม่เยอะเนาะทำให้การจุมันได้น้อยอย่างเงี้ย เอสกำลังจะออกไปข้างนอกใช่ไหมก็ใส่ได้หมดอ่ะอันนี้ แล้วจะใส่ power bank อีกยังได้เลยนะ เห็นปะมันจุ Walk มันจุของได้เยอะมากแล้วมันแบบถึกอะเห็นปะเนี่ยมันอ้วนมันใส่ของได้เยอะ แต่ในขณะที่ Kelly to go เนี้ยมันไม่ได้จุขนาดนั้น แต่ว่ามันมันใหญ่กว่าด้วยเห็นปะเออความสูง ความสูงเออมันเตี้ยกว่านิดนึงนะ แต่มันยาวกว่า ความหนาก็คือ Walk เป็นเป็นอะไรที่ practical กว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้ตัวนี้ยังดีไซน์ไม่ดีว่าถ้าข้างล่างมันดีไซน์ให้เป็นแบบเหมือนเปิดได้อ้วนขึ้นมามันจะมันจะทำให้ ไอตัวเนี้ยเป็นกระเป๋าที่ practical มากนะ
แต่ว่าเออมันก็น่ารักดีคือตอนแรกอะ เราดูแล้วเราไม่ได้เห็นของจริงเราเฉยๆนะแต่พอเราไปเห็นของจริงแล้วแบบว่าเฮ้ยมันก็ใส่ของได้พอสมควรอะไรเงี้ยก็คิดว่า โอเคเลยเราเอ๊ะจะลองทำ what fit ให้ดูแล้วกันว่ามันใส่อะไรได้คร่าวๆ iPhone อันนี้จะเป็น iPhone สิบ R นะครับก็ใหญ่เลยใส่ได้สบายๆเลยนะครับใส่ไปก็ยังมี space อยู่เยอะเลยอาจจะเห็นยากนิดนึงเพราะทุกอย่างมันสีดำหมดเลยเนาะแล้วก็บาสเทียอันนี้เห็นปะเหรียญเต็มเลยก็สมมุติใส่ช่องหน้าพวกบ่งพวกบัตรลิปสติกของ Hermès นะครับก็ใส่ได้อุ้ยลิปสติกก็อ้วนก็ใส่ได้นะหมากฝรั่งสมมุติ let's say เอ็ดว่ามัน maximum capacity มันได้เท่านี้แล้วอะเออมันได้แค่นี้เองอะแล้วก็ปิดแล้วมันจะค่อนข้างบวมนะถามว่าปิดได้ไหม ปิดได้แต่มันจะดูไม่สวยมันจะเห็นปะมันจะบวม ไม่ไม่โอเคเอ็ดว่าเออมันใส่ของไม่ได้เยอะมันไม่ได้จุมากนะ คือ Chanel Walk จุเยอะกว่า เยอะเลยอะเอ็ดว่าเออแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักนี่เห็นแล้วยังอยากได้เองเลยว่าแบบเออเดี๋ยวถ้ามีโอกาสในอนาคตคงซื้อมาใช้นะครับแต่อาจจะไม่ใช่สีดำเพราะเอ็ดมีกระเป๋าสีดำเยอะเอ็ดว่าสีดำมัน มันสวยมันใช้ได้ตลอดกาลแต่มันก็น่าเบื่อและทุกคนก็มีเนาะเราก็ beauty is in the eye of beholder คือ สีดำมันสวยอยู่แล้วล่ะแต่มันอาจจะเป็นแบบ first bag ไงแต่สำหรับคนที่มีกระเป๋า Hermès เยอะๆหรือกระเป๋าเยอะๆแล้วอะสีดำอาจจะไม่ใช่ option เนาะเอ็ดว่า สำหรับเอสถ้าเอสจะซื้อรุ่นนี้เอสคงซื้อสีสีแบบแป่นๆไปเลยสีแดงสี เหลืองสีเขียวอะไรก็ว่าไปแต่ว่า อย่างที่บอกแหละสีดำมันก็คลาสสิกเนาะใช้ได้ตลอดใช้เป็นกระเป๋าตังค์ถามว่าเพื่อนๆเออถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า budget น้อยอะไรเงี้ยซื้อใช้เป็นกระเป๋าตังค์ใบใหญ่ก็ได้นะมันก็ใส่ของได้เยอะแล้วแบบเหมือน อารมณ์แบบว่าถ้าจะออกไปเป็นเป็น day to night bag เนาะก็คือเหมือนเวลาเราไปทำงานสมมุตินะครับ let's say เป็นสาวออฟฟิศอย่างเงี้ยก็ใช้อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ธรรมดาแล้วก็เราก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่ใช่ไหมสมมติว่าเรามีกระเป๋าแบบ tote bag ไปทำงานนะตอนเย็นเราก็ทิ้ง tote bag ไว้ที่ทำงานแล้วก็เอาเนี้ยแล้วก็แค่พกสายไว้ใส่สายแล้วก็สะพาย หรือว่าถืออย่างนี้ก็ได้ไปเป็น night bag นะออกไปแบบ ดินเนอร์สวยๆออกไปแบบเอ่อ rooftop อะไรเงี้ยมันออกไปได้ at all สักวันหนึ่งนะก็ขอให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่ว่าเอ็ดว่าเป็นกระเป๋าที่สวยมากราคา รู้สึกว่า จำไม่ได้ Kelly Wallet เท่าไหร่แต่รู้สึกว่าจะ สองพัน ยูโรปลายๆเนาะก็เพิ่มสายมาเพิ่มฟังก์ชันมาเขาบวกไม่ได้เยอะมากนะเอ็ดว่าโอเคเป็นอะไรที่ reasonable price มากสำหรับแบรนด์ Hermès เพราะว่าตัวเนี้ยตัวตัวนี้มัน สามพันสามร้อยห้าสิบ ใช่ป่ะ Chanel Walk ตอนนี้น่าจะ สองพัน กว่ายูโรแล้วเอ็ดว่า Chanel Walk ยัง ยังคุ้มกว่าตัวนี้นะเพราะในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของความจุอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเออความหรูความงานอะไรมันก็คนละระดับกันเนาะก็โอเคแหละ อ่ะอันเนี้ย ถ้าแกะมาพวกหล่อนน่ะต้องร้องกรีดแน่นอน แกะวิดีโอนี้ดีไหมหรือว่าไปแกะวิดีโอนะ <laughs> เพื่อนบอกอีดอกทองแกะ ก็สไตล์เอสนะในผู้ชายเหมือนเดิมนะคะ ใบนี้ถ้าเชิญแกะมาพวกเธอต้องร้องกรีดแน่นอน เอาจริงๆ เพราะว่าโคตรโคตรโคตรแรแล้วราคาเมืองไทยนี่คือแบบขึ้นไปตายไปเลยสำหรับใบนี้ รีวิวเสียงกระดาษ Hermès เพื่อนชนีดาวว่ามันเป็นรุ่นอะไร มันคือกระเป๋า พร้อมยัง หนึ่ง สอง อ้าวโอ้ยโอ้ย สวยมาก หอมมากด้วย มันคือกระเป๋า Hermès Birkin นะครับ ไซส์ ยี่สิบห้า หนัง Epsom เป็น Birkin Sellier ไซส์ ยี่สิบห้า สีนอนะครับ แล้วก็ Gold Hardware เห็นราคา resale ที่เมืองไทยขึ้นไปแล้ว แต่ว่าราคาที่ซื้อในช็อปอะมันไม่ได้ มันไม่ได้สูงมาก มันประมาณแบบ เจ็ดพัน กว่ายูโร ประมาณ แปดพัน ยูโร ก็ โอ้โห ขึ้นไป แปด สี่ สาม สอง ประมาณ สามแสน ขึ้นไปประมาณ สาม เท่า แต่ถามว่าการได้มา มันยากมาก ที่ที่แม่ค้าไปบวกขายอย่างนั้นนะมันมีเหตุผลนะ เพราะว่า เออ เขาต้องซื้อไปเยอะจริงๆ แล้วเขารอนานจริง มันถึงราคามันถึงพุ่งไปขนาดนี้การได้มาซึ่งใบเนี้ย เพื่อนอัดยอดไปเยอะมาก ซื้อของไปเยอะมากนะครับ กว่าจะได้ แล้วมันไม่ใช่แบบซื้อครั้งเดียวด้วย ซื้อแบบหลาย ๆ ครั้งอะไรเงี้ย ถึงได้รับ offer เนาะ หรือไม่ก็ถ้าเอ็ดคิดว่าคนที่แบบอาจจะไม่ได้ต้องซื้อเยอะก็ได้อาจจะต้องแบบเหมือนแบบอาจจะต้องเน้นรอถ้าเป็น local customer ยังไงก็น่าคิดว่าน่าจะได้นะ แต่ว่าคือตอนนี้ราคาไปไกลมากแล้ว เอ็ดเคยแบบทำ unbox วิดีโอนะกระเป๋าที่ฟาบวกเนี้ย unbox ไปเขาก็จะมาถามว่าโอเค เดี๋ยวมาซื้อฝรั่งเศสดีกว่า มันแบบราคามันถูกกว่า อย่าไปดูที่ราคาถูกราคาแพง ถ้าคุณอยู่ที่เมืองไหนประเทศไหน ไปซื้อในช็อปนั้นนะเอ็ดว่าจะได้ง่ายกว่า เพราะว่าการไปซื้อที่ฝรั่งเศสอ่ะมันมันอาจจะเป็นช็อปเดียวในโลกที่ you ไปแล้ว you ไม่ต้องทำยอดไม่ต้องซื้อของพ่วง แต่ถ้า you มา on holiday อ่ะมัน stressful แล้วมันจะทำให้ทริปของ you อ่ะล่ม คือถ้า you จะเดินทางมาเที่ยวแล้ว และ you ต้องมาหมกมุ่นกับ Hermès อีกอ่ะ มัน bottom line จะบอกว่าช้อปปิ้งที่ที่ปารีสเอสแนะนำแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าอย่างอย่างแรกคือในเรื่องของการทำนัดเรื่องของอะไรมันทำให้เราอารมณ์เสียแล้วมันจะทำให้ทริปที่แบบเราบางคนอาจจะแบบโอเค ไม่ได้มามาได้ทุกปีอย่างเอสอย่างเงี้ยเอสบ้านเอสไม่ได้อยู่ไกลไงเอสสี่ห้าชั่วโมงเอสไปปารีสบ่อยก็คือ ถ้าเอสจะไปเอากระเป๋าเอสก็ไปเอากระเป๋า ถ้าเอสจะ ไปเที่ยวเอ็ดก็คือไปเที่ยวก็คืออย่างที่บอกเลยว่าส่วนมากไปปารีสไม่เคยเข้า Hermès เลย เพราะว่าส่วนมากไปก็จะไปเที่ยวแต่ว่าทริปครั้งที่แล้วก็คือจะไปซื้อกระเป๋าก็คือนี่แต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะแบบบ้านอยู่ไทยอาจอยู่ออสเตรเลียอาจอยู่อเมริกาแล้วมาเพื่อที่จะมาไปซื้อ Hermès อ่ะมันจะทำให้ทริปอยู่ล่มเว้ยแล้วอยู่ยิ่งถ้ามากับครอบครัวหรืออะไรนี่แหละมันเสียอารมณ์คือเอ็ดส่วนตัวนะ แนะนำว่า you ทำได้แต่ you อาจจะทำได้แค่วันสองวัน เพราะว่าถ้า you ไปตามแบบอย่างเคยดูบล็อกเกอร์นะ Mel in Melbourne อ่ะเขาแบบเขาไปหกเจ็ดครั้งอ่ะเอ็ดว่าอันเนี้ยมันทำให้ทริปที่ you มา enjoy มาเที่ยวอ่ะกับที่ you ได้กระเป๋าอ่ะเอ็ดมองว่ามันอาจจะไม่ได้คุ้มเลยซะทีเดียวนะ เพราะว่า อยากจะบอกเลยว่าช้อปปิ้งที่ Hermès Paris อ่ะมันมันใช้พลังงานและก็ energy เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็อยู่ไปชั่งน้ำหนักเอากันเอาเองละกันว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ไง มันเป็นเรื่องของดวงเยอะมากคนเขามาจะแบบ สิบ ปีได้มาทีหนึ่งห้าปีได้มาทีหนึ่งอ่ะ you ไปถามตัวเองว่ามันคุ้มแล้วหรอที่ว่า on holiday มาเพื่อจะมา relax แล้วต้องไปเครียดกับแค่แบบ it's just the bag อะ at the end of the day อันเนี้ยคืออยากแค่แค่แบบอยากจะดึงสตินิดนึงว่า คือมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต คือถ้ามาแล้วแบบเออเราต้องไปหมกมุ่นแล้วไม่ได้มานั่งอารมณ์เสียอีกอะไรเงี้ยมันมันจะกลายเป็นว่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย คือยังไงก็แล้วแต่คิดว่าคนที่ไม่อันนี้ไม่ได้นับประเทศไทยนะในอยู่ในประเทศอื่นที่ wish list you ก็ไปจด wish list ไว้ you ก็รอหน่อยอาจจะแบบเออแต่มันก็ได้สีที่ you ต้องการ มันก็ได้ไซส์ที่ you ต้องการ แล้ว you ก็อาจจะต้องซื้อของอย่างอื่นอะไรเงี้ยซึ่งเอ็ดก็ทำอยู่ใน local store ของเอ็ดนะแต่ว่าเออเราก็อาจจะรอนานแต่อาจเราอาจจะมีความที่แบบว่าอยากได้มากกว่าหนึ่งใบ คิดว่าทุกคนก็เป็น คือปารีสมันเป็นเมืองที่มันมีแบบ they have lots of things to offer than just a bag อะเข้าใจบ้างมันก็คืออยากให้อยากให้เพื่อนๆมองตรง aspect ตัวนี้ด้วย อย่าแบบ อืมอย่าไปเสียเวลากับมันเยอะ เออ ประมาณเนี้ย รีวิวต่อออกทะเลอีกแล้วเนี่ยไม่เพราะว่ามีคนหลังไมค์มาเยอะไงว่าเขาเขาส่วนมากเขาจะคุยกันเรื่องความถูกความแพงแต่ว่าไม่ไม่ใช่ทุกคนว่า you มาแล้ว you จะได้ไงคือคนน้อยคนมาก you ก็นับบนในนี้แล้วกันบน YouTube เอาละกันว่ายูทูบเบอร์กี่คนที่เขาไปแล้วแบบเป็น first time ที่เขาได้ experience น่ะเอสเห็นนะ มีก็คนนะว่าเออพี่เอสโชคดีไม่มี tourist หรือเปล่า มันก็เป็นปัจจัยนะ แต่ก็เห็นก็นั่งกันหน้าสลอนออก เราสังเกตอะคือเราไปเราเพื่อเราไปทำคอนเทนต์ไง เราเห็นว่าคนออกมาหลายคนมากที่หน้าบูดหน้าเบี้ยวที่เขาแบบคือจัดแต่งตัวจัดเต็มแล้วดูแบบดูเป็นคนที่โคตรรวยกว่าเราหลายหลายขั้นมากคือไปแล้วแบบคือเอ็ดว่าพวกเนี้ยเขาถ้าเขาได้ offer นะเขาสามารถแบบมีแรงในด้านการเงินที่แบบสามารถจะแบบซื้อได้เยอะๆอะเขาก็ไม่ได้กันเยอะแยะ ก็ถาม you ต้องคุยกับตัวเองอะว่าว่ายังไงเนาะอยากจะเตือนสติแค่นี้แหละไม่ได้อะไร เพราะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเออจะบอกเอาความจริงๆ เพราะว่า เราเอ็ดตรงๆอยู่แล้วไม่มานั่งโลกสวยใส่ว่าแบบเออลองไปสิคะเราจะไม่พูดจะไม่เคยบอกว่าไปเลยได้คือมันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะ เขาไม่ไปบวกกัน สามสี่ เท่าหรอกเอออยากจะเตือนสติว่ามันเสีย energy เยอะ นั่นแหละนะ แค่นั้นอะรีวิวต่อ สวยมากเป็นหนัง Epsom นะครับ เป็นทรง ดูหนังดูงาน หอมมาก เอส มีกระเป๋า Birkin ที่เป็น Epsom ไซส์สามสิบ มันเอ็ดว่าสำหรับเอ็ดมันมันดีกว่าใบนี้เยอะมาก เพราะใบนี้คือมันแบบดูดิ เห็นปะสอดมือเข้าไปก็ไม่ได้ มันคือไอ้ตรงด้ามจับอ่ะมันเล็กมัน cute จริง แต่ว่ามันไม่ practical เลย
กินยี่สิบห้าบนตัวเอสนะ สังเกตได้ว่า ข่มขืนกระเป๋ามากเห็นปะ เพราะว่า <laughs> มันเล็กเกินไปอ่ะ หูจับมันไม่ practical เลย แต่ว่ามันน่ารักไหมก็ถือ แอปเป็นชะนีตัวเล็กก็ได้แหละ แต่ว่ามัน เห็นปะหูมันมันไม่ได้จริงอ่ะเพราะมือมันแบบ เห็นปะคือมันมันสอดมือเรายังเข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ ถือเก๋ๆอะมันได้อยู่แต่ว่ามันแบบมันไม่ practical อ่ะ แต่ Birkin ยี่ห้าใส่ของเยอะนะ ด้วยรูปทรงของเขาเนาะแต่ว่านะ
แล้วก็หนัง Epsom สำหรับ Birkin เอ็ดว่าไม่ค่อยโอเค เพราะว่ามันเปิดปิดยากมาก เอ็ดไม่ชอบเลยไอใบใบที่เอ็ดได้สี Gris Eterne นะครับ Rose Gold Hardware มันใช้ยากเพราะมันเปิดปิดยาก เพราะว่าหนังมันแข็งมาก แต่ว่าเพื่อนเอ็ดบอกว่าถ้ามันเป็นเย็บนอก มันจะค่อนข้างโอเค เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างใน ข้างใน เนี่ยถ้าหนัง Epsom มันจะเป็นทรงนิดนึงนะ มันจะมีความแบบเกร็งๆอ่ะเอ็ดว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ถ้าเป็น Sellier อย่างเงี้ย หนัง Epsom ก็สวยเลย มันจะมีหนังมาดามด้วยนะ มันจะนิ่มกว่านี้ Epsom มันจะแข็งนิดนึง ถ้าถ้าเป็น Epsom กับ Birkin เอ็ดจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าเออ ก็คือสวย ใบนี้คือ scream ความแพงออกมามาก ๆ เลยเนี่ยนะครับ ข้างใน เหมือนกันปกติ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น stamp Z for sure เพราะมันเพิ่งออกมา ใช่ เป็น stamp Z นะครับ สแตมป์จะอยู่ตรงนี้ นี่ข้างใน เราใส่คอเช็ตให้ดูว่ามา สวยเนาะ ดีมากเลยอ่ะ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกระเป๋า Hermès ของดำสามสิ่งของเอสนะครับว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะ ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ วันนี้ยังไงเดี๋ยวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย ใครชอบวิดีโออย่าลืมกด subscribe นะคะ ใครไม่กดระวังโสดตลอดชีวิตนะคะ